สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Next Next Channel จะมาเล่าเรื่องผี เป็น EP ที่ 73 ค่ะ เรื่องได้ยินเสียงคนเดินเคาะกระจก ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านน้องสาวอีกครั้งนะคะ ในคืนหนึ่งก่อนปีใหม่ค่ะ ก็สามีของน้องสาว เขาก็ปกติเขาจะนอนดึกค่ะ เพราะเขาทำงานต้องส่งอีเมลกับต่างประเทศอะไรประมาณนี้ด้วย หน้าที่ของเขาก็รับผิดชอบเยอะอยู่ เขาก็ทำงานดึกค่ะ เป็นเรื่องปกติ ก็คือน้องสาวเขาก็เข้าไปนอนในห้องนอนเรียบร้อยแล้วกับลูกชาย ส่วนสามีของเขาก็นั่งทำงานอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นห้องทำงาน ก็นั่งทำงานอยู่ ก็ทำไปเพลินๆค่ะ ประมาณเกือบเที่ยงคืนเห็นจะได้ เขาก็นั่งทำงานอยู่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกเหมือนเคาะที่กระจกนะคะ ห้องนั้นเขาก็จะมีกระจกอยู่ประมาณ3บานนะคะ ตรงบริเวณหน้าเขาเป็นกระจกหนาค่ะ แต่ก็สามารถมองเห็นได้ ถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นได้ แต่วันนั้นเขาก็มีผ้าม่านกันอยู่เนาะ ก็ได้ยินแต่เสียงเคาะก๊อกก๊อกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ สามีน้องสาวแม่นกก็ไม่ได้สนใจ ก็นั่งทำงานไปอีก ผ่านไปประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้นะคะ ที่เขาเล่าให้ฟัง เขาก็ได้ยินเสียงอีกเคาะตรงกระจกค่ะ 3ทีก๊อกก๊อกก๊อก เขาก็ข้องใจว่าอะไรได้ยิน2รอบแล้ว แต่เขาเป็นคนไม่กลัวนะคะ เขาก็เดินไปเปิดผ้าม่านตรงนั้นทันทีที่ได้ยินเสียงเลย เปิดไปก็ไม่มีอะไรค่ะ โล่ง แล้วเขาก็พยายามมองไปรอบๆบ้าน ตรงบริเวณนั้นก็คือมองเห็นทั้งหน้าบ้านและข้างบ้านทั้งหมด ถ้ามีคนเดินผ่านก็คือมีทั้งกระจก2ช่องนั้น แล้วก็มองไปอีกข้างหนึ่งบริเวณห้องโถงก็เป็นกระจกทั้งหมดนะคะ เขาก็เดินมองหาเสียงนั้นว่ามีคนเดินไหม แต่เขาเหมือนรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เดินไปเดินมา เขาคิดแบบนั้น แต่ในความรู้สึกก็คือเขาไม่ได้กลัวอะไรนะคะ เขาก็มานั่งทำงานปกติ จนวันนั้นถึงตีสองได้ยินเสียงเคาะอยู่ประมาณ4รอบค่ะ แต่ก็ลุกไปดูไม่มีใครแล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆ ก็เขาก็เก็บมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร คือเรื่องนี้เกิดขึ้น ใน อีกวันหนึ่งก่อนที่น้องสาวเขาจะเห็น แต่น้องสาวของ สามี น้องสาวแม่นกอะค่ะ เขา เจอก่อน1คืนก่อนที่ น้องพยาบาล จะเจอ ก็เรื่องนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แต่เขาดูแล้ว บริเวณรอบๆบ้านไม่มีอะไรจริงๆค่ะ เพราะมันดึกแล้ว เขาก็เดินดูเขากลัวที่สุดคือขโมย กลัวโจรขโมยมากกว่า เพราะ สามีน้องสาวแม่นกเขาเป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้วค่ะ ก็ เขาก็เก็บเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังตอนเช้า แล้วน้องสาวแม่นกก็มาเล่าให้แม่นกฟังอีกที แล้วปกติ สามีน้องสาวแม่นกเขาก็จะเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนชัดเจน มาด้วยเสียงบ้าง มาด้วยกลิ่นบ้าง ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะทุกคน เหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นกับแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน บางครั้งอาจจะมาเป็นเสียงบ้าง เป็นตัวตนบ้าง มีภาพมาให้เราเห็นบ้าง หรือบางครั้งก็มาเป็นกลิ่น กลิ่นเน่าเหม็นบ้าง กลิ่นธูปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่คนจะเจอ แต่ครั้งนี้ก็เจอค่ะ เจอ ก่อน1วันที่น้องพยาบาล จะเจอนะคะ ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่า เพราะปกติบ้านหลังนี้เขาอยู่กันมา ตอนนี้หลานได้เกือบจะ5ขวบแล้วก็เกือบ5ปีแล้วนะคะ บ้านจัดสรรที่เขาปลูกใหม่ๆเลยค่ะ ก็ไม่เคยเจออะไรนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ตามนางพยาบาลมานะคะ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันดีๆในการที่จะรับฟังในเรื่องนี้นะคะ แม่นกก็เลยเก็บมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟัง ว่าก็มีเรื่องแบบนี้บ่อยๆ กับคนบางคนที่เขาไม่ได้กลัวนะคะ เขาก็เฉยๆ ก็มาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้กลัว แล้ว น้องสาวก็บอกว่า บางครั้ง เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่ามีเหมือนคนเดิน แต่น้องสาวก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ไม่ค่อยมีความกลัวในเรื่องเหล่านี้ กลัวคนมากกว่าค่ะ เพราะบางครั้งน้องสาวจะอยู่กับลูกแค่2คน เพราะมันก็จะอันตราย แล้วก็มีคนงานเขายัง ทำบ้านอยู่ข้างๆด้วย แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่เรื่องที่เกิดก็คือ บ้านข้างๆอีกหมู่บ้านโครงการหนึ่งเขาทำเสร็จหมดแล้ว แล้วพนักงานทุกคนก็กลับกันไปหมดแล้วค่ะ ดึกแล้วช่วงนั้น ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะแม่นกเก็บมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ถามว่าน่ากลัวไหม ล่าสุดแม่นกก็ไปนอนพักที่บ้านน้องสาวมา ก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วจริงๆแม่นกก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย ไม่เคยเจออะไร ก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรมาให้ฟังอีกก็โปรดรอติดตามกันต่อไปค่ะทุกคน ฝากคลิปนี้ไว้ให้ชมกัน ให้ฟังกันเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ